เกลือ อืม สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ด เอ่อ slow cook lamb นะคะ lamb shoulder ส่วนขาหน้านะคะ เราจะมาคล้ายๆกับเนื้อตุ๋นนี่ค่ะ นี่ค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีหอมแดง มีกระเทียมค่ะ แล้วก็มีโรสแมรี่ค่ะ มีเกลือ มีพริกไทย แล้วก็น้ำสต๊อกค่ะ ใส่น้ำสต๊อกอิหยังก็ได้เลยค่ะ อันนี้ใส่น้ำสต๊อกหมูค่ะ เราก็จะไปจัดการกับ เอ่อ กระเทียมกับหอมเราเลยค่ะ เราจะผ่าน หั่นกระเทียมสไลด์แบบนี้นะคะ กระเทียมเราก็จะใส่แบบปอกกับบ่ปอกนะคะ เพราะว่ามักกระเทียมนะคะ จะใส่หลายจักหน่อยค่ะ ผู้ใดบ่มักหลายก็ใส่น้อยๆก็ได้นะคะ เราจะหั่นหอมมาไว้รองตรงพื้นนะ เฮ็ด อ่า เอาไว้เฮ็ดกรีวีนะคะ กรีวีหรือน้ำซอสนะคะ ตอนนี้เป็นตอนแลงนะคะ เราจะเฮ็ดแกะนี่ไว้กินมื้ออื่นนะคะ แต่ว่าจะเอาเข้าอบ จะเอาเข้าอบไว้ตอนนี้เลยค่ะ ใส่ไฟบ่แรงค่ะ ไฟอ่อนๆ อบก็ประมาณแปดชั่วโมงขึ้นไปค่ะ เราบ่ต้องหั่นบางก็ได้นะคะ หอมแดง อันนี้หอมแดงหัวน้อยก็เลยใส่หลายจักหน่อย ผู้ใดใส่หัวใหญ่ก็ประมาณสองหัวนะคะ สองหรือสามหัว แล้วแต่มักเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันโอลีฟลงไปค่ะ จักหน่อยค่ะ ใส่ข้างหนึ่งก่อนค่ะ แล้วก็เกลือพริกไทยค่ะ ใส่พริกไทย เกลือค่ะ โรยเลย แล้วเราก็นวด นวดจักหน่อยค่ะ นวด เราจะเพิ่มพริกไทยอีกนะคะ มันก็แซ่บหอมเด้ เราก็จะเจาะรูค่ะ เจาะรูเข้าไปค่ะ ใช้มีดที่ปลายแหลมๆค่ะ เจาะรู แล้วเราก็จะเอา เอ่อ โรสแมรี่ของเรานี่ค่ะ ยัดกับกระเทียมค่ะ ยัดตามรูลงที่เราเจาะไว้นะคะ ยัดลงไปเลยค่ะ หาย <laughs> งูหาย <laughs> เราจะเฮ็ดทั้งสองด้านเลยค่ะ แต่ว่าเอาด้านนี้ก่อนค่ะ คลิปอาจจะมืดๆจักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นตอนคืน <laughs> เราก็จะเอายัดเลยค่ะ ไปหอม ยัดนำแล้วก็จะสับใส่นำค่ะ ก็ได้ละ เดี๋ยวเรากลับข้างค่ะ เราก็ใส่น้ำมันออลิฟจักหน่อยค่ะ เกลือพริกไทยคือเก่าค่ะ กระเทียมที่บ่ได้แกะนี่เราจะทุบแล้วหยองเข้าไปนำนะคะ มักกระเทียมช่วงโควิด ใส่กระเทียมหลายๆเลยค่ะ กันโควิดนำ <laughs> ค่ะ แล้วเราก็ ผู้ใดจะหั่นเข้าไปก็ได้ค่ะ คันผู้ใด กระเทียมที่เรา บอกไปก็หมดละ แล้วเราก็จะเอาไปดาด อ่า เตาจักหน่อยค่ะ ก่อนจะเอาเข้าเตาอบเด้อค่ะ มา บัดนี้เราจะเอาไปดาดเตาเลยค่ะ เป็น เอ่อ lamb shoulder นี่คือส่วนขาหน้ากลางหลังนะคะ อยู่ระหว่างขาหน้ากับหลังเนาะ มันจะมีมันหลายแล้วก็ เอ่อ หยาบจักหน่อยนะคะ คันเรา slow cook นี่มันจะแซ่บค่ะ ระหว่างที่รอให้หม้อร้อนอยู่ เรามาทุบกระเทียมที่เหลือกันเลยค่ะ ค่ะดาดเลย เราจะบ่ใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่าเราใส่ น้ำมันเข้าไปกับเนื้อแล้วค่ะ ดาดข้างละประมาณห้านาทีค่ะ ดาดข้างละห้านาที เป็นจั่งใดคะ เป็นจั่งใดคะ เฮ็ดง่ายบ่ ตอนนี้แกะของเราก็กำลังจะดาดไปอยู่ค่ะ <laughs> เอ่อ เมนูนี้ก็สิบ่ยากค่ะ ก็สิมีโรสแมรี่ มีหอม เอ่อ หอมแดง แล้วก็กระเทียมแค่นี้ค่ะ แต่ว่าเราจะอบนานจักหน่อยนะคะ อบประมาณแปดชั่วโมงขึ้นไปเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังดาด เพราะว่าลูก <laughs> ลูกสาวมักให้มันไหม้ข้างหน้าจักหน่อยค่ะ มันค่อยสิแซ่บ ตอนนี้หอมเลยค่ะ หอมโรสแมรี่นี่ค่ะ กลิ่นหอม อืม น่ากินเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากลับเลยเนาะ อืม หอมขนาดเลย ทางนี้ก็จะคลุกไปอีกห้านาทีเลยค่ะ อีกห้านาที โอ้ หอม หอมขนาดเลย เดี๋ยวเพิ่ม เพิ่มเกลือกับพริกไทยอีกหน่อยหนึ่งค่ะด้านนี้ เดี๋ยวตอนเราจะเข้าไปอบจะเพิ่มเกลือกับพริกไทยอีกหน่อยหนึ่งค่ะ เกลือพริกไทยนี่ใส่ตามมักเลยค่ะ แล้วแต่ตาม ตาม เอ่อ ตามรสปากของผู้ใดผู้นั้นเลยค่ะ ว่าจะเฮ็ดง่ายๆแล้วก็บ่ได้กะสูตรนะคะ เรากะด้วยตาเอาเลยค่ะ กะเบิ่งด้วยตาเอาเลย แล้วเราจะเอา นี่ก็มันได้แล้วค่ะ แล้วเราจะเอาออกแล้ว เราจะเอากระเทียมมาใส่ เอา <laughs> เอาหอมแดงมาลงค่ะ หอมแดงมาลงผัดจักหน่อยค่ะ หอมแดงลง คั่วจักหน่อยค่ะ ถ้าหอมเราบ่ต้องสุกหลายก็ได้ค่ะ แค่นี้ก็ได้ ต่อไปเราก็สิเอาแกะของเรามาลงหยองตรงนี้เลยค่ะ อืม หอมน่ากินนะคะ เราก็จะเพิ่มเกลือจักหน่อยนะคะ เกลือพริกไทยอีกหน่อย แล้วต่อไปเราก็จะเอากระเทียมที่เราทุบไว้นี่ค่ะ ลงหยองเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอากระดาษนี่ค่ะ ปิดเลยค่ะ ปิด นี่ก็จะใส่สองชั้น ผู้ใดใส่ชั้นเดียวก็ได้เลยค่ะ ปิด โอ้เนาะลืมลืมบ่แม่นค่ะลืม <laughs> ลืม ลืม ลืมเอาน้ำ น้ำสต๊อกของเราเทลงไปค่ะ ลืม น้ำสต๊อกของเราเทลงไปหมดเลยค่ะ น้ำสต๊อกของเราประมาณ น้ำสต๊อกก็ประมาณลิตรหนึ่งค่ะ ทีนี้เราก็เอากระดาษโปะลงไปได้เลย อันนี้ก็เอากระดาษฟอยล์นะคะ ปิดอีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวกระดาษฟอยล์เราสั่นเนาะ เดี๋ยวอากาศมันจะเราต้องพับ พับให้มันติดกันกันค่ะ ที่แต่นาน อากาศมันจะออกแล้วก็มันจะแห้งนะคะเฮ็ดให้น้ำแห้งเนาะ นี่เราปิดเลย ปิดปากขอบหม้อไว้นะคะ หม้อนี้เป็นหม้อคาสโรลเด้อค่ะ หม้อสำหรับอบได้ค่ะ ผู้ใดบ่มีหม้อจะใส่เอ่อ rolling pin ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราจะไปอบแปดชั่วโมงนะคะแปดชั่วโมงขึ้นไป อ่อนใส่ไฟร้อยสามสิบค่ะ ไฟอ่อนจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปอบแล้วเนาะ ต่อไปเราก็สิมาเบิ่งว่า หลังจากที่เราอบไปประมาณแปดชั่วโมงขึ้นไปแล้วค่ะ ที่แรกอบตั้งแต่มื้อคืนนี้ล่ะค่ะมื้อนี้ก็มาเป็นยามคืนอีกค่ะ เอ่อจะเป็นข้าวแลงเราเด้อค่ะ <laughs> อันอบ Lamb Shoulder ค่ะ เรามาเบิ่งกันว่ามันเป็นจั่งใดค่ะ มันจะมืดๆจักหน่อยนะคะเรามาเบิ่งเนื้อแกะเราเลยค่ะ โอ้ยน่ากินหอมเลยค่ะ หอม นี่ค่ะ แล้วเราก็จะไปอบให้อันตรงนี้มัน เหลืองๆจักหน่อยค่ะ ประมาณสามสิบนาทีค่ะ ไฟไฟแห้งค่ะ ยี่สิบถึงสามสิบนาทีค่ะ ไฟแห้ง เนาะค่ะ เอาไปอบเลยเนาะ อบแล้วก็บ่ใส่ฟอยล์นะคะ จะเปิด จะบ่ใส่อ่าฝาปิดให้หยังเอาฟอยล์ออกแล้วก็เอาเข้าไปอบในเตาเลยค่ะ ผักที่เราจะกินกับมื้อนี้ก็จะมีเอ่อดอกคล้ายๆกับบรอกโคลีนะคะ แต่ว่าเป็นสีม่วงนะคะเราก็จะเอาไปต้มค่ะ แต่ตอนนี้เราตัดแล้ว แล้วก็สิมีเอ่อมันบดค่ะ มันบด <laughs> นั่นแหละแครอทต้มผักต้มแล้วก็มันบดค่ะ ที่เราจะกินกับเอ่อ แกะเฮามื้อนี้ค่ะ ยุ่งๆนะคะ เวลาเฮ็ดแนวกินแลงเนาะ เอ่อที่แรก ที่แรกจะเอ่อว่าจะ เอาออกตอนสวยแล้วมันก็เลยเลยเวลาไป จนถึงตอนแลงเลยค่ะ เพราะว่าปกติเราจะบ่กินข้าวสวยปานใดนะคะมันตกหนัก เวลานี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งจะเข้าหกโมงหกโมงแลงนะคะ แต่ว่ามันจะมืดเนาะยามช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวมันจะมืดไวขนาดเลยค่ะ ค่ะ เฮ็ดมันบดค่ะ
Is this going back in the oven, Mum?
เนื้อแกะเฮามึงนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาออกจาก หม้อ ออกจากหม้อได้ค่ะ แล้วเราจะเอาน้ำที่เหลือนี่ไปเฮ็ดกรีวีค่ะ onion gravy นะคะ โอ้ย แล้วเราจะเอาหม้อนี่ไปค้างให้น้ำลดลงจักหน่อยค่ะ เป็นน้ำกรีวีเอาไว้ราดเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำ น้ำที่เหลือนี่เนาะเราก็จะมาเฮ็ดกรีวีค่ะ onion gravy แต่ว่าเราจะต้มให้น้ำมันลดลงก่อนแล้วค่ะเราจะใส่ แป้งข้าวโพดนะคะแป้งข้าวโพดประมาณสามช้อนค่ะมาคนเข้านำกันให้ให้ซอสมันติดให้ <laughs> ให้ซอสมันติดขึ้นมาให้ซอสมันเหนียวขึ้นนะคะ ค่ะเราจะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปเลยค่ะ เอาแป้งข้าวเจ้า corn flour ค่ะแป้งข้าวโพดค่ะ อยู่ในนี้สามช้อนแต่ว่าจะลองใส่ไปก่อนย้านมันแข็งหลายค่ะ คนให้เข้ากันเลย Onion gravy ก็ได้แล้วค่ะนี่ค่ะ ผู้ใดมักแข็งก็เพิ่มแป้งลงไปอีกค่ะแล้วเราก็จะเอาไปพักไว้นะคะได้แล้วแล้วแล้วค่ะ นี่ค่ะมึงเนื้อแกะเรานะคะมันก็จะยุ่ยออกเลยค่ะ แล้วเราจับเนี่ยมันก็จะยุ่ยออก มึงนะคะน่ากินบ่ค่ะค่ะเนื้อเรานี่ก็จะไปกินกับแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้นะคะเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้ เนื้อมันก็เปื่อยออกดีดีค่ะมึงดูค่ะ เป็นตาแซ่บร้อน <laughs> นะคะเปื่อยออกเราจับจั่งซี้ก็เปื่อยออกเลย อืมบัดก่อนกินข้าวแลงเลยกินผู้เดียว <laughs> อืม อืม คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย